ก็สวัสดีกันนะครับสำหรับนายช่างวันนี้นะครับ มากับ ตัวนี้นะครับ หลอดไฟ LED นะครับ ก็ สำหรับหลอดไฟ LED ที่ใช้กันอยู่ตอนนี้ก็ มีหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ นะครับ ก็วันนี้มากับอาการไฟกระพริบนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบให้เพื่อนๆดูนะครับ อาการไฟกระพริบนะครับ หลอดกระพริบนะครับ อาการหลอดกระพริบนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาการประมาณประมาณนี้นะครับ นะครับ มาจาก ไฟนะครับไม่พอนะครับไฟไม่พอนะครับ ไฟไม่พอ ผมได้ตรวจเช็ค คลิปที่แล้วนะครับ อาการไฟกระพริบก็คือสรุปก็คือเป็นที่ capacitor เสียนะครับ เป็นที่ capacitor ฟิลเตอร์ของไฟสามร้อยโวลต์นะครับเสีย นะครับ ที่ผมจะใส่เข้าไปก็คือเป็น capacitor ขนาด สิบไมโครห้าร้อยโวลต์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตแกะ ส่วนของ กรอบออกก่อนนะครับนะครับเพื่อไม่ระบุยี่ห้อนะครับเดี๋ยว จะทำให้ เห็นยี่ห้อนะครับ นะครับก็อาการนี้มาอาการนี้เลยนะครับมาอาการนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนคาปาแล้วก็มาดู อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยววัดไฟให้ดูนะครับ ก็อุปกรณ์ที่มีนะครับเพื่อนๆถ้าทำการซ่อมงานประมาณนี้นะครับ หนึ่งก็คือต้องมีหัวแรงนะครับ หัวแรงนะครับแล้วแต่ยี่ห้อไหนได้หมดนะครับ มีหัวแรงนะครับมีตะกั่วนะครับ มีตะกั่วนะครับแล้วก็ มีที่ดูดตะกั่วนะครับ ใช้อุปกรณ์สามชิ้นนี้นะครับในการซ่อมหลอด LED นะครับ เดี๋ยวทำการซ่อมเลยนะครับ อาการไฟกระพริบนะครับก็มาจาก ไฟไม่พออะไรประมาณนั้นครับ ตัวนี้มา capacitor ปูดนะครับปูด นะครับปูดเลยนะครับ พอเวลาเปลี่ยนสำคัญตรง สำคัญตรง ขั้วนะครับเวลาเราใส่มันจะมีขั้วอยู่นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับถ้าใส่ไม่ถูกมันจะ เสียหรือระเบิดนะครับอันตรายนะครับต้องให้ระวังด้วยนะครับเรื่อง safety ส่วนนี้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือมัลติมิเตอร์นะครับดิจิตอลหรือธรรมดานะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยน capa นะครับ เดี๋ยวทำการวัดไฟดูนะครับในบวกในลบนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น นะครับ วัดไฟนะครับ ตั้งแรง ดี ซี หนึ่งพันโวลต์นะครับสำหรับมัลติมิเตอร์ ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมต้องการวัดไฟด้วยนะครับ ได้รู้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับผมต้องการถอดแล้วก็ มันไม่มีการระบุขั้วบวกขั้วลบนะครับในปริ้นมันนะครับ ก็เลยต้องวัดไฟใหม่นะครับ ก็เพื่อนได้เห็นด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็หลอด แอล อี ดี บางครั้งมานะครับ เป็นที่ driver เสียนะครับ ไม่ได้เป็นที่ตัวหลอดนะครับก็เพื่อนๆที่ หัดซ่อมหรือว่า ทำการซ่อมนะครับให้ตรวจเช็คให้ดีนะครับผม ขออนุญาตเสียบปลั๊กนะครับเพื่อวัดไฟบวกลบหาบวกหาลบนะครับ ไฟ ดี ซี สามร้อยโวลต์นะครับ เดี๋ยวดูไฟด้วยว่าได้ประมาณกี่โวลต์นะครับ บวกอยู่ด้านนอกนะครับลบอยู่ด้านในนะครับ ได้ไฟอยู่ประมาณสองร้อย สิบโวลต์นะครับ อ่า ไฟออกเดี๋ยวใช้มัลติมิเตอร์ดิจิตอลดีกว่านะ มันได้ชัดเจนนะครับ ตั้งแรง ดี ซี นะครับ ตั้งแรง ดี ซี ตั้งแรง ดี ซี ลบอยู่ด้านในนะครับ ได้สองร้อยสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ไฟขาออก ได้หนึ่งร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับ เดี๋ยวจดไว้นะครับจดไว้เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับ เอาใหม่นะครับ ค่า วัดตำแหน่ง C filter นะครับตำแหน่ง C filter สามร้อยโวลต์ นะครับไฟตรงนี้ประมาณสามร้อยโวลต์ครับ ได้ สองร้อยสิบเจ็ดนะครับ ไฟอินนะครับ ไฟอินสามร้อยโวลต์นะครับ สองร้อยสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ขณะที่ไฟเรากระพริบเนาะเห็นไหมฮะ แล้วก็ไฟออกนะครับไฟออก ไฟออกจ่ายไปหาหลอดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับ เดี๋ยว ทำการเปลี่ยน เปลี่ยน ตัว capacitor นะครับเดี๋ยวมาวัดอีกครั้งนะครับ เปลี่ยน capacitor เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเรามาวัดไฟอีกครั้งนึงครับว่ามีความแตกต่างประมาณไหนได้นะครับ ถอดปลั๊กกันนะครับ อย่าลืม safety ด้วยครับลบอยู่ด้านในมันไม่เขียนนะครับที่ตัวมันนะครับ มันไม่เขียนที่ตัวมันนะครับ ทำให้เวลาเราวัด ค่านะครับ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ถอดออกมาแล้วเราไม่รู้ว่าในขั้วบวกขั้วลบเราต้องไล่ตามวงจรหรือว่าเราต้องวัด จากไฟที่เลี้ยงนะครับ ก็ เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อซ่อมนะพวกนี้นะครับ เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อซ่อม เขาสร้างมาเพื่อทิ้ง สร้างมาเพื่อทิ้งนะครับ สร้างมาเพื่อทิ้ง แต่เราจะซ่อมครับ ขั้วลบอยู่ด้านในนะครับ ก็เวลาเราวางตำแหน่งก็ขา ล้มนะครับประมาณนี้นะครับ ก็พอดีนะครับ ขั้วลบอยู่ด้านใน ขออนุญาตตัด ตัดขานะเวลาเราตัดขานะใช้ครีม ตัดนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการวัดไฟแล้วก็เสียบนะครับ เสียบดู อาการนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนซีฟิลเตอร์แล้วนะครับ ถูกขั้วนะครับ ไม่ถูกขั้วมีบึมนะครับ โอเค นะครับตอนนี้หลอด ติดแล้วนะครับหลอดติดแล้วนะครับ เราติดไฟนิ่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับไฟนิ่งแล้วเดี๋ยวเราวัดไฟนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกกลับลงด้านล่างนะครับเข้าตานะครับ นะครับ เดี๋ยวทำการวัดไฟนะครับ แสงมันกวนครับ แสงมันกวนแสงมันกวนไม่รู้ดูเห็นหรือเปล่า เดี๋ยววัดไฟ C filter นะครับว่าได้กี่โวลต์นะครับ วัด C filter สองร้อยแปดสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้สองร้อยแปดสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ส่วนนี้นะครับส่วนตัว capacitor filter นะครับเอ่อ ไฟสามร้อยนะครับตอนแรกเราวัดได้สองร้อยสิบเจ็ดโวลต์หลังจากเราเปลี่ยน capacitor นะครับ หลังจากเราเปลี่ยน capacitor ได้ไฟ เพิ่มขึ้นมาสองร้อยแปดสิบเอ็ดโวลต์นะครับ เดี๋ยวดูขาออกนะครับ ตอนแรกเราวัดได้หนึ่งร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับ ตอนที่เราซ่อมเสร็จดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ เป็นไฟ ดี ซี นะครับเป็นไฟ ดี ซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโวลต์นะครับ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดโวลต์นะครับ ได้หนึ่งร้อย สี่สิบเก้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนดูนะครับความแตกต่างก็แสดงว่าอะแดปเตอร์ชุดนี้นะครับ ขับกำลังไฟมาได้นะครับ converter adapter หรือ driver นะครับแล้วแต่เรียกนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นชุด switching supply นะครับจ่ายไฟนะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโวลต์หรือว่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับก็ให้เพื่อนจำไว้นะครับสำหรับหลอด หลอดประมาณนี้นะครับ หลอดประมาณนี้นะครับ หลอดประมาณนี้ที่ว่าเราใช้กันอยู่นะครับ ไฟที่จ่ายเข้ากับวงจรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ นะครับเดี๋ยวอีกยี่ห้อหนึ่งของแรมตันนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้าโวลต์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ก็ แสดงว่าพอๆกันแต่ตัวนี้ผมแกะขอแกะขออนุญาตแกะยี่ห้อออกนะครับเดี๋ยวชื่อเขาเสียนะครับ ตัวนี้หลอดใหม่กิ๊กๆเลยนะครับใหม่ใหม่มากนะครับ ใหม่มากนะครับตัวนี้ใหม่มากนะครับเสียแล้วนะครับหลอดนะครับ ก็มีปัญหาที่ capacitor filter เสียนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ เอ่อสำหรับวันนี้ก็สำหรับงานซ่อมนะครับ งานซ่อม หลอด LED นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับร้านอินเตอร์เซอร์วิสแอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ บริการซ่อมตู้เย็นตู้แช่เครื่องซักผ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าไฟฟ้าทุกๆชนิดนะครับ เอ่อเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่อง เอ่อ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแอร์ตู้เย็นตู้แช่เครื่องซักผ้านะครับทีวีนะครับผม ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หก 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 ศูนย์ สาม นะครับ นะครับหรือว่าค้นหาใน Google นะครับ Inter Service Air สุราษฎร์นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยครับงานกับงานซ่อมหลอด LED นะครับแล้วก็การวัด โวลต์นะครับ โวลต์ตกคร่อมของแต่ละจุดนะครับก็พอเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ มือใหม่หัดขับนะครับแต่ถ้าคนที่เป็นอยู่แล้วนะครับหรือว่า มีความชำนาญก็ให้เลื่อนผ่านนะครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับ